ไข่ดาว ไข่ดาวกับแบบ เยิ้มๆได้พี่น้อง นี่เป็นคนบ่สะใจเนาะเอาไม่ด้วย ขออภัยในการ ขอแค่ให้มีพริกเนาะ พูดนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สะใจค่อยคัก สะใจมาก สวัสดีค่ะมาพอกันเลยจ้าพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสู มื้อนี้มาร้านเจกุ้งอาหารตามสั่งค่ะพี่น้อง เจกุ้งตามสั่งเนาะค่ะหน้าด่านศุลกากรพี่น้อง พูดน่ะกะเพรา4อย่างเด้อค่ะพี่น้องเอามาซูมมันไกลๆเด้อ เมี่ยนปลาหมึกค่ะพี่น้องมีปลาหมึก เดี๋ยวจะชี้ให้เบิ่ง มีกะเพราปลาหมึกกะเพราเครื่องในไก่ กะเพราหมูกรอบกะเพรา หมูสับพี่น้อง ไข่ดาว3พุ่นนะป๊าด เบิ่ง บัดนี้ที่เด็ดเฮาอยู่หม่องนี้เด้พี่น้อง นี่ล่ะของมัก ลาดลงไปเลยพี่น้อง นั่นนะ โอ้ อาหารนี่กิน มื้อนี้เพิ่งกินข้าวเลยล่ะพี่น้องคาบแรกมื้อแรกอาหารวันแรกของเราเลยนี่คาบแรกคาบแรกของวันบ่แม่นมื้อแรกของวันคาบแรกว่าซั่น มาพี่น้องมากินข้าว กินข้าวกับอันไข่ดาวกับแซ่บด้วยนี่ พี่น้องเอ้ย ถามว่ากินเบิดบ่ ผู้ใดกินเบิดนี่ก็โอ้เนาะพี่น้อง บอก มาพี่น้องพูดนะ บักพริก ดูนะจะเอาให้ดู อ้าวบักพริกของเฮียไปใส่เบิด พริกจ้า แซ่บ ไข่ดาว ไข่ดาวกับแบบ เยิ้มๆได้พี่น้อง นี่เป็นคนบสาใจเนาะเอาไม่ด้วย ขออภัยในการ อร่อยมาก ปลาหมึกปลาหมึก พี่น้อง ครับ เครื่องในพี่น้อง กะเพราเครื่องใน เด็ดทุกเมนูเด้อพี่น้องเลย ขอแค่ให้มีพริกเนาะ ดูนะ หมูกรอบ ปาด จวดเข้าไปพี่น้อง พริก มันก็จะมีเสียงนั่นจักหน่อยด้วยพี่น้อง เสียงอัน บอกกุ้ง ไม่ได้ว่าจะไม่กินกุ้งอะแหละแต่ว่ามันมีแต่ไซส์ใหญ่ใหญ่มาก บ่กล้ากิน โอ้ยพี่น้องเอ้ย สะใจค่อยคัก สะใจมาก ไข่แม่พี่น้อง หิวเข่าวเลยนี่สั่น เมื่อมันเขาเป็นเบาหวานแล้วบอก เนี่ย ห่วยมาตักยากแท้ กะเพราเด็ดทุกอย่าง เอา แซ่บมาก ออกนอกพื้นที่เด้อพี่น้องมื้อนี้ก็เลยได้กินข้าว ได้ตามสั่งคิดอยากนำมันแหละ ไม่ได้กินนาน แซ่บ มาเล่นเลยพี่น้อง เจ๊กุ้งตามสั่ง หน้าด่านศุลกากร หนองคาย แซ่บ บัดนี้ คำนี้สิขอตัวพี่น้องก่อนเด้อ เดี๋ยวจะไปกินที่หลัง ไปแล้วจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ